แม่บางคนอาจจะสงสัยว่าการอ่านหนังสือให้เด็กเล็กๆฟังจะมีประโยชน์อย่างไร จริงๆแล้วนะคะ การอ่านหนังสือให้เด็กเล็กๆฟังเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างมาก เพราะว่าจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้งทางด้านร่างกาย ด้านจิตใจและอารมณ์ ด้านสังคม และก็ที่สำคัญคือพัฒนาการทางด้านสติปัญญาด้วยค่ะ ประโยชน์ทางด้านร่างกายนะคะ ก็คือว่าในขณะอ่านหนังสือ พ่อแม่อาจจะทำท่าทางประกอบด้วย การกระตุ้นให้เด็กขยับตัวตามเรื่องราวของหนังสือ หรือว่าตามจังหวะของบทกลอน เด็กก็จะได้เคลื่อนไหวร่างกาย ทำให้อวัยวะต่างๆของร่างกายแข็งแรง สำหรับพัฒนาการทางด้านอารมณ์และจิตใจ เด็กจะรู้สึกสนุก แล้วก็มีความสุขที่ได้ฟังเรื่องราวที่พ่อแม่เล่า ทำให้เด็กอารมณ์ดี เกิดความสัมพันธ์ที่อบอุ่นระหว่างพ่อแม่ลูก ทำให้เด็กเกิดความมั่นคงทางด้านจิตใจ ส่วนพัฒนาการทางด้านสังคมนั้น ในขณะอ่านหนังสือให้ลูกฟัง พ่อแม่อาจจะอุ้มลูกนั่งบนตัก อาจจะนั่งหรือนอนข้างๆลูก หรือว่าอยู่ข้างหน้าลูกด้วยก็ได้ สิ่งเหล่านี้จะเป็นกระบวนการในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เป็นการปูพื้นฐานการเข้าสังคมของเด็กในอนาคต ทำให้เด็กเรียนรู้ถึงการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีในเชิงบวกตั้งแต่ตั้งแต่เล็กๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับเทคนิคการอ่านหนังสือ ให้ลูกฟังนะคะ การอ่านหนังสือให้ลูกฟังเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บางท่านอาจจะมีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูลูก คนอื่นๆมาบ้างแล้ว แต่สำหรับคุณแม่บางท่านที่เพิ่งจะมีลูกคนแรก สิ่งหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการอ่านหนังสือให้ลูก ก็คือบรรยากาศ ในการอ่านหนังสือนั่นเอง ที่จะทำให้เกิดความสุขร่วมกันสำหรับครอบครัวนะคะ ในระหว่างที่ลูก เกิดเจ็บป่วยมาอยู่โรงพยาบาล เด็กเล็กๆเนี่ยยิ่งต้องการ การสัมผัสที่อบอุ่นของคุณพ่อคุณแม่ ดังนั้นการอ่านหนังสือ ก็เป็นหนทางที่ดีงามที่จะทำให้ลูกเกิดความรักและผูกพันกับคุณพ่อคุณแม่ได้มากขึ้น ออลองมาร่วมกันหาบรรยากาศสบายๆหรือบรรยากาศที่น่าสนใจสำหรับการอ่านหนังสือให้ลูกของเราฟังกันดีกว่านะคะ นี่เป็นถุงหนังสือที่จะสร้างความสุขและความฉลาดให้กับลูกๆค่ะ คุณแม่สามารถเอาหนังสือมาอ่านให้ลูกบนเตียงก็ได้นะคะ หรือจะเอามานั่งอุ้มบนตักอ่านไปมองไปด้วยกันก็ยิ่งดีค่ะ การอ่านหนังสือกับลูกควรเลือกเวลาที่ลูกสุขสบาย หรือหลังอิ่มจากมื้อนม สำหรับการอ่านหนังสือกับลูกเนี่ย เมื่อคุณแม่พาลูกออกจากโรงพยาบาลแล้ว คุณแม่สามารถจัดมุมใดมุมหนึ่งที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นมุมนอกบ้านหรือมุมในบ้านก็ได้นะคะ และเมื่อใดที่ลูกต้องการอ่านหนังสือ เขาจะคลานไปหรือจะเดินไปที่มุมที่คุณแม่จัด นั่นก็คือลูกต้องการฟังการอ่านหนังสือแล้วล่ะค่ะ ความสม่ำเสมอที่คุณพ่อคุณแม่จะมีให้กับลูกๆ เป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าสิ่งใดนะคะ ครอบครัวก็จะมีแต่ความรักความอบอุ่น ลูกก็จะมีพัฒนาการที่ดี และปลูกฝังนิสัยการอ่านได้เป็นอย่างดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่คุณแม่ได้ทราบถึงองค์ประกอบของบรรยากาศที่ดีในการอ่านหนังสือให้ลูกแล้วนะคะ แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เทคนิคการอ่านหนังสือค่ะ สำหรับเด็กจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกัน เนื่องจากมีอายุที่แตกต่างกัน ดังนั้นก็จำเป็นที่จะต้องเลือกหนังสือให้เหมาะสมกับวัย การเลือกหนังสือเด็กเล็กจะเป็นหนังสือที่เล่าเรื่องง่ายๆ มักจะเป็นเรื่องใกล้ตัว เช่นส่วนต่างๆของร่างกาย ผักผลไม้ ตัวสัตว์ ของเล่น เป็นต้น หนังสือนะคะ จะต้องเป็นภาพที่ชัดเจน มีสีสันสดใสนะคะ ไม่มีฉากรกรุงรัง ใช้คำน้อยนะคะ แต่สื่อความหมายได้ชัดเจนนะคะ มีหน้าหนังสือไม่มากนัก หนังสือในกลุ่มนี้มักจะทำจากวัสดุที่มีความนุ่มนิ่ม เช่นจากผ้านะคะ จากผ้า ฟองน้ำ และก็กระดาษอัดแข็ง การอ่านหนังสือสำหรับเด็กเล็ก จะต้องใช้ภาษาที่ง่ายๆ จำได้ง่าย มีจังหวะ มีคำซ้ำๆบ้าง มีลีลาใส่บ้างนะคะ เช่นทำเสียงสูงๆต่ำๆ เสียงเล็กเสียงน้อย หรือมีท่าทางที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยประกอบ จะทำให้ลูกเนี่ยสนใจ และก็สนุกยิ่งขึ้น ตอนนี้มาลองดูวิธีการอ่านหนังสือให้ลูกฟังกันดีกว่าค่ะ เรื่องกุ๊กไก่ปวดท้อง เรื่องโดยตุ๊บปอง ดูสิคะ กุ๊กไก่ ตัวสีเหลือง หัวโตโต ร้องไห้ด้วยล่ะ เรามาดูสิคะว่ากุ๊กไก่ร้องไห้ทำไมนะ กุ๊กไก่กินลูกกวาด สีฉูดฉาด แดงแป๊ดเขียวปี กุ๊กไก่มีความสุข หัวเราะสนุก ยูฮูอร่อยดี อร่อยดี กุ๊กไก่กินใหญ่เลย ทั้งสีแดง สีเหลือง ฉับพลันกุ๊กไก่ปวดท้อง กุ๊กไก่นั่งร้องไห้ครางอีอี แม่ไก่พาไปหาหมอ กุ๊กไก่นั่งรอหน้าห้องป้าหมอหมี ลูกกวางปวดท้อง ลูกกบปวดท้อง นกแก้วปวดท้อง โอ๊ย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  นกกระจิบปวดท้อง อุ้ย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  ทุกตัวนั่งร้องหน้าห้องป้าหมอหมี ฉับพลันประตูเปิดออก ป้าหมีบอก เด็กน้อย ลูกกวาดอร่อย แต่ระวังหน่อยสิ แดงแป๊ดเขียวปี สีสวย มีสารพิษปนด้วย จึงปวดท้องอย่างนี้ ทีหลังจะกินลูกกวาด เลือกสีสะอาด ห่อมิดชิดดี เด็กๆต่างตั้งใจฟัง ต่อไประวังตัวเองดีๆ วันนี้เราหายปวดท้อง เด็กๆจึงต้องขอบคุณป้าหมอหมี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
เรื่องลูกเจี๊ยบห้าตัว วชิรวรรณทับเสือเรื่องและภาพ ลูกเจี๊ยบห้าตัวนี่นะคะ ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูกเจี๊ยบห้าตัว เป็นลูกของคุณแม่ไก่ คุณแม่ไก่รักลูกเจี๊ยบมาก คุณแม่ไก่มีเพื่อนชื่อน้องสวย น้องสวยก็รักลูกเจี๊ยบมากเหมือนกัน น้องสวยคุณแม่ไก่และลูกเจี๊ยบไปเดินเล่นกันทุกวันเลยค่ะ วันหนึ่งคุณแม่ไก่ร้องอย่างตกใจ ช่วยด้วย ช่วยด้วย น้องสวยรีบวิ่งมาเลย คุณแม่ไก่เป็นอะไรคะ ลูกเจี๊ยบหายไปค่ะ อุ้ย ลูกเจี๊ยบหายไปเหรอคะ เราไปตามหาลูกเจี๊ยบกันดีกว่าคุณแม่ไก่ เอ มีเสียงมาจากตรงนั้นด้วย ในกอหญ้านั่นเอง เสียงอะไรนะ จ๊ะเอ๋ลูกเจี๊ยบอยู่นั่นเอง ดูสิคะ คุณแม่ไก่เราเจอลูกเจี๊ยบกี่ตัวเอ่ย หนึ่ง สอง เจอลูกเจี๊ยบสองตัวแล้วค่ะ น้องสวย มีอะไรอีกล่ะคะคุณแม่ไก่ อ๋อ ยังไม่ครบเหรอคะ อย่างนั้นเราไปหาต่อกันนะคะ ลูกเจี๊ยบยังไม่ครบค่ะ นั่นแน่ น้องสวยได้ยินเสียงมาจากตรงนั้นอีกแล้ว มันเป็นบัวรดน้ำนั่นเอง คุณแม่ไก่ไปดูกันนะคะ นั่นแน่ น้องสวยเจอแล้วค่ะ ลูกเจี๊ยบอีก หนึ่ง สอง สาม คุณแม่ไก่คะ เรามานับกันดีกว่านะคะ ว่าเรามีลูกเจี๊ยบกี่ตัวแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบแล้วนะคะ คุณแม่ไก่ กราบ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  เอ๊ะ เสียงอะไรคะน้องสวย คุณแม่ไก่บอก น้องสวยรีบหันไปดู อุ๊ย ตัวอะไรคะ ลอยอยู่ในน้ำด้วย มันร้องกาบกาบกาบ อ้าว ตัวนี้ใช่ลูกเจี๊ยบหรือเปล่าเอ่ย ไม่ใช่ค่ะ คุณแม่ไก่บอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกเจี๊ยบนะคะ เอ ตัวนี้ไม่ใช่ลูกเจี๊ยบหรอกค่ะ ตัวนี้เป็นลูกเป็ดต่างหาก นี่ไง คุณแม่เป็ดมาแล้วด้วย อืม ลูกเป็ดว่ายน้ำได้ค่ะ แต่ลูกไก่ว่ายน้ำไม่ได้ เอาละ คราวนี้เรามาช่วยนับอีกทีนะคะ คุณแม่ไก่ ว่าลูกเจี๊ยบเราครบแล้วหรือยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ครบแล้วค่ะ
เป็นไงคะ พอจะทำให้คุณแม่คุณพ่อ ได้ไปฝึกอ่านนิทานกับลูกๆได้แล้วนะคะ ยามใดที่ลูกหันมาสนใจหรือทำท่าขยับไปมาหรือยิ้มให้ นี่คือผลงานชั้นเยี่ยมเลยล่ะค่ะ
ค่ะ สำหรับลูกที่โตขึ้นอายุมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปนะคะ เด็กก็จะสนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นรอบๆตัวนะคะ มีการใช้ภาษามากขึ้น ก็ต้องใช้เทคนิคและความหวือหวามากกว่าเนื้อหาในหนังสือนะคะ อาจจะใช้อาจจะต้องใช้ท่าทางที่ตลกตื่นเต้น หรือสลับกับการเล่านิทานร่วมด้วยก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราเห็นภาพช้างอย่างนี้ค่ะ เราก็จะร้องเพลงช้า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 งน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าก็ได้นะคะ หรือจะทำเสียงสัตว์ประกอบก็ได้ อย่างเช่นลิงร้องยังไงเงี้ยเราก็ร้องดูนะคะเจ๊กเจ๊กเจ๊กอย่างเงี้ยเราก็ร้องตามได้นะคะอ้ออย่าลืมนะคะ เราต้องสอดแทรกเนื้อหาเข้าไปแล้วเพื่อส่งเสริมลักษณะนิสัยที่ดี แล้วก็ เต็มไปด้วยคุณธรรมของเนื้อหาด้วยนะคะ ไม่ต้องตั้งใจเอาเล่าในเนื้อหามากเกินไปก็ได้แต่เรามุ่งหวังให้เด็กนะคะได้มีความสุขและเด็กก็จะเรียนรู้ว่าการอ่านหนังสือเนี่ยให้ความสุขกับเขาจริงๆนะคะ สำหรับหนังสือตั้งแต่เด็ก ขวบหนึ่งหนึ่งขวบปีขึ้นไปนะคะเราก็จะหาหนังสือง่ายๆอย่างเช่นหนังสือป๊อปอัพเป็นหนังสือการ์ตูนพอพอเปิดหนังสือขึ้นมาก็มีการ์ตูนกระเด้งขึ้นมาเนี่ยทำให้เด็กตื่นเต้นนะฮะเมื่อลูกโตขึ้นก็อาจจะมีคำถามอีกนะคะว่า ทำไมแล้วทำไมอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะแกล้งถามคุณลูกก็ได้โดยการโต้ตอบกันก็จะทำให้เด็กเกิดความสนุกขึ้นมาและหวังว่าคงจะเป็นเทคนิคไปให้คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ลูกฟัง อย่างนี้ก็ได้นะคะอย่างนั้นเราลองมาฟังนิทานดูนะคะสำหรับเด็กอายุหนึ่งปีขึ้นไปนะคะ
เรื่องราชสีห์กับหนู เรียบเรียงโดยพุทธชาติคงลายทอง กลางป่ากว้างในธรรมชาติอันเงียบสงัด ใต้ร่มไม้ใหญ่ครึ้มต้นหนึ่ง เจ้าสิงโต ราชาแห่งผองสัตว์ อาศัยเงาไม้ หลบความร้อนเพื่อเอนกายพักผ่อนให้สบาย ทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังตุ๊บ ราชสีห์ถึงกับสะดุ้งโหยง เพราะมีบางอย่างตกมาโดนตัวของมัน นั่นก็คือเจ้าหนู อุ้งเท้าอันว่องไว มันตะปบเจ้าหนูเคราะห์ร้ายไว้ ทันที พลางขู่คำรามด้วยความโมโห ที่โดนปลุกให้ตื่น ฝ่ายเจ้าหนูนั้น แสนกลัว แต่ก็ทำใจดีสู้ พูดขึ้นว่า โอ้ท่านเจ้าป่าครับ ข้าไม่มีเจตนาจะกวนเวลาพักผ่อนของท่านสักนิด หากวันนี้ท่านไว้ชีวิตข้า วันหน้าข้าจะช่วยชีวิตท่านตอบแทนนะครับ สิงโตหัวเราะล่า ฮ่าฮ่าฮ่า นึกขำ ที่เจ้าหนูตัวกระจ้อยร่อย คิดจะช่วยราชสีห์แต่มันก็ยอมปล่อยเจ้าหนูไป อ้าว ข้าปล่อยเจ้าไปก็ได้ไปซะ อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่สิงโตกำลังมองหาที่พักผ่อน หลบร้อนในยามบ่าย เจ้าป่าอย่างราชสีห์ก็ต้องส่งเสียงคำรามร้องก้องด้วยความเจ็บปวด เพราะมันเสียท่า เหล่านายพราน จับตัวมันไว้ได้ ในขณะที่สิงโตรู้สึกท้อใจ เพราะหมดหนทางที่จะช่วยเหลือตัวเอง ก็มีเสียงดังตุ๊บ โอ้ เสียงดังตุ๊บอีกแล้วเนาะ และตัวอะไรตัวหนึ่งกำลังต่ายตัวเจ้าสิงโต ลงมาหยุดที่ใบหน้า เจ้าหนูตัวน้อยๆนั่นเอง ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้ข้าจะตอบแทนท่านแล้วล่ะครับ รอเดี๋ยวนะครับ ข้าจะกัดเชือกให้ขาดกระจุยเลยครับ ในเวลาไม่นานนัก เจ้าหนูตัวก็จ้อยล่อย ก็ใช้ปากกัดเชือก ขาดหมด คืนอิสระให้แก่ราชสีห์ แล้วก็หลบหนีไป ทำให้เจ้านายพราน งงยิ่งนัก ว่าสิงโตตัวใหญ่มันหายไปไหน นับตั้งแต่นั้นมา สัตว์ทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนซี้ต่างไซส์ เพื่อนรู้ใจต่างขนาดกันเรื่อยมา อ่า เด็กๆเห็นไหม ไม่ควรดูหมิ่นผู้ที่ต่ำต้อยนะ เพราะว่าแต่ละคนน่ะมีความสามารถและความถนัดไม่เหมือนกัน ซึ่งวันข้างหน้าอาจมีเหตุให้พึ่งพากันก็ได้ เหมือนกับเจ้าหนูกับราชสีห์นี่ไง
หวังว่าวิดีทัศน์ชุดนี้จะเป็นแนวทางให้คุณแม่คุณพ่อได้สร้างสัมพันธภาพที่อบอุ่นให้กับลูกของเรานะคะ และเราเองก็คาดหวังให้ลูกเติบโตอย่างมีคุณภาพ เป็นเด็กที่ดี เก่ง ฉลาด และมีนิสัยรักการอ่านค่ะ